เนี่ยสงสัยฝนหยุดแล้วแน่เลยคนเดินออกไป คนเริ่มเดินออกไปข้างนอกได้ละ อ๋อเนี่ยฝนหยุดแล้วไปเดินไป BTS ดีกว่าปะเดินไปทางนู้น สะดุดจ้า เดินไป BTS แล้วเพราะว่า ฝนหยุดแล้ว เดี๋ยวค่อยดูนะ พอกูเดินออกไปนะ ฝนแม่งตกแรงอีก แม่งรังแกกูอีกไปดู มึงเชื่อกูไหมกูมั่นใจเลย นะ อะไรก็จะไม่ยอมเป็นใจให้กูอ่ะ มึงเชื่อกู นะ สวัสดีครับพี่สัมบัติครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะค่ะ ออกมาทาง BTS เดินง่ายนี่ไงเนี่ยกำลังจะเดินออกแล้วเนี่ย ถ้าฝนไม่ตกแรงโอเคเลยเดี๋ยวออกไปแล้ว ถ้าฝนไม่ตกแรงนะ ก็เลยเดินดูว่าถ้าฝนไม่ตกแรงก็จะแบบนะ น่าจะไม่ตกแรงละเดินได้ละ เนาะ เป็นเพราะใจเราอ่อนอยากทำหัวใจขึ้นใหม่ อ่ะไม่แรงแล้วเดินได้แล้วหลายๆคนเขาเดินกันแล้วอะ ฟ้าเปิดทางแล้วค่ะ <laughs> เปิดทางให้กูแล้วเหรอ ฝนยังตกอยู่เลยนะว่าไม่น่าเปิดทางแล้วแต่มันเดินได้ถ้าฝนตกแบบนี้แล้วมันไม่มีลมอ่ะเดียวโอเค จริงๆ ตกแบบไม่มีลมกูโอเคมากกูได้อยู่อ่ะแต่ถ้าตกแบบมีลมก็แบบ ไม่ไหวจะเคลียร์นะมึงใช่ป่ะมันก็ต้องนิดนึงอ่ะ เนาะ
ตอนนี้ไปอ่ะ
นะ เนี่ยคนเขาก็เดินออกมากันเยอะแล้วนะอุ้ยตายละเชี่ยโดนฝนนะ
โอ้ลงนี่เร็วๆลงนี่
แล้วก็ เนาะ เดินมาดูบรรยากาศบ้าง แต่คนใน BTS เยอะมากเลยนะ กูคิดถูกปะเนี่ย กูคิดถูกหรือเปล่าที่ออกมาเนี่ย ฮะ กูคิดถูกหรือเปล่าวะ เหมือนคิดถูกแล้วเนี่ยแต่จริงๆกูอาจจะคิดผิดก็ได้นะ นะ ออกมาสูดอากาศบ้างเนาะสู้ไปใช่ไหมสู้จ้ะ นะ สู้ไปเนาะ นะ บอกให้สู้ก็สู้นะ คนตายหัวใจสู้ๆเราเป็นคนเชื่อคนง่ายเนาะ เขาให้เราสู้เราก็สู้ สู้นะสู้นะสู้นะ โอ้ยคนเยอะแยะมากมาย ดูดิ แล้วเขาจะไปตรงไหนกันนะ ลงใช่ไหมลงไปข้างล่างใช่ไหม ใช่ไหม อันนี้ไม่ได้ลงข้างล่างอันนี้มันขายตั๋ว ลงข้างล่างอยู่ไหนวะ ตรงไหนคือลงข้างล่างอ่ะทางนู้นเหรอ ตรงไหนลงข้างล่างวะกูก็ไม่เคยมาด้วยมึง อ้าวมึง เดีย ชิปแล้วมึง ออกแนวหลงนะ อ้าวกูลงทางไหนวะไอ้เจนก
เรียนผู้โดยสารโปรดทราบเนื่องจากทางออก 3 และ
ตั๋ว 17 บาทไรเดียจอดรถอยู่ใกล้ๆอนุสาวรีย์ชัย
4 มีผู้โดยสารหนาแน่นมากแนะนำผู้โดยสารใช้ทางออก 1 และ 2 นะคะ เพื่อลงใช้บนถนนค่ะ
เดี ยจอดรถอยู่ใกล้ๆอนุสาวรีย์ชัยออกทางนี้ไว้
ผู้โดยสารโปรดทราบเนื่องจากทางออก 3 และ 4 มีผู้โดยสารหนาแน่นมาก ผู้โดยสารไม่สามารถที่จะเดินทางไปลงทางออก 3 และ 4 ได้นะคะ
เขาบอกว่า 3 4ออกไม่ได้
แนะนำผู้โดยสารลงทางออก 1 และ 2 สำหรับผู้โดยสารที่ซื้อตั๋ว
ออก 1กับ 2ออกทางนี้นี่ออกทางนี้เว้ย
ตั๋วอยู่บริเวณทางออกค่ะ สามารถยื่นตั๋วเที่ยวบินนะคะ ให้กับ
ออกทางนี้
แล้วออกประตูพิเศษได้เลย
ออกทางนี้ได้
ค่ะ
ไป เดินออกมาเจอโลกบ้างไอ้เหี้ย มา เตรียมตัวกูเอาล่มมาด้วย เอาล่มนิชามาด้วย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ กูหยิบล่มก่อน กูว่ามีแวว กับ กูดูแล้ว นะลิเกเลิกแล้ว เพราะว่าดูจากทรงมัน ตก นานแน่ๆเลย นะ ลมนิชา กูพร้อมแล้ว เดินไปเดินเล่นตรงหน้าเวทีดีกว่าเนอะไหนๆมาก็เอาบรรยากาศนะ กางเกงขาเปียกหมดแล้วกู โอ้แต่ข้างนอกอ่ะเย็นดีจังเลยอ่ะฝนมันตกก็จริงนะแต่มันเย็นว่ะ มันแบบ มันไม่อึดอัดในห้างมันอึดอัดมันเหมือนแบบคนมันเยอะแล้วมันแบบ แย่งแอร์กันแล้วทั้งที่แอร์แม่งก็ไม่ได้เย็นนะชิบหาย มันไม่ได้เย็นไงมันทำให้รู้สึกว่า มันยังไงไม่รู้อ่ะ สู้เดียออกมาข้างนอกตากฝนดีกว่า มีร่มไม่ต้องกลัว มีร่มไม่ต้องกลัว อุ้ยร่มนิชา เฮ้ยมีคนถือร่มนิชา <laughs> มีคนถือร่มผมด้วยเว้ย สุดยอดเลยอ่ะ มีคนถือร่ม ผมด้วย นะ อุ้ยโทษครับ นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย นะ นี่ นะเขาก็ยังไม่หนีกันนะเขาก็ยังสู้กันอยู่นะโอ้โหกางเกงลากเปียกเลยว่ะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูไปดูไปดูไปดูเดี๋ยวให้ดู นี่ มันก็เปียกจริงอะแหละฝนตกจริงอะแหละแต่ก็แบบ ผมว่าคนแม่งก็ไม่ค่อยถอยกันนะมึง คนมันก็ไม่ถอยนะเนี่ยเขาได้ยินเสียงปลาใสอยู่เลยอ่ะ โหดูขากางเกงเลย ดูเลย ขากางเกงเปียก เปียกแล้วจ้า ขากางเกงเปียกจ้า ขากางเกงเปียกจ้า โอ้ยตรงนั้นเดินได้นี่ว่า เดี๋ยวว้าย เดินข้างในดีกว่าว่ะ
สำหรับตั๋วและเพียงตั๋วโรงแรมผู้โดยสารต้องแตะบัตรออกนะคะ หากไม่ได้แตะบัตรออกผู้โดยสารจะกลับมาใช้งานไม่ได้ขอบคุณค่ะ
เดินข้างในดีกว่า ไม่เปียกด้วย อ้าวแล้วกูจะเข้าไปข้างในยังไงวะ อ๋อต้องรอดเหรอ มันคงไม่ต้องรอดหรอกเนาะ เดินข้างในตรงนี้ก็ได้นะตรงถนนนี่เนาะ สู้ๆต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะดูบรรยากาศจ้าไม่หนีจ้าไม่ถอยจ้า นี่จ้าไม่หนีไม่ถอยจ้า เห็นไหมกูบอกแล้ว ไม่หนีไม่หนีไม่ถอยนะจ้า ฮะ นี่เขาด่าผมออกไปเดียออกไปด่าใครวะ กูหรือเปล่าเนี่ย นี่เขาก็ไปอยู่ใต้ตรงรถไฟฟ้าเนาะมันก็ไม่เปียกอะเนาะ เนี่ยมีธงชาติขายมีอะไรขาย เนี่ยดูดิเต็มไม่หมดอะ เปิ้ลไปแล้วเปิ้ลกลับบ้านแล้ว บ้านเขาอยู่ไกล เปิ้ลกลับบ้านแล้ว เขาขายกันแบบ ขายกันสองฝากฝั่งเลยอะ หน้าฝนฝนตกเป็นธรรมดาจ้า เจอดรมาริกาไหมยังไม่เห็นเลยเจ๊มันอยู่ไหนวะ อีเจ๊มันอยู่ตรงเวทีหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกัน อยู่ตรงไอ้เซนจูรี่ตั้งนานเป็นชั่วโมงเลยเพราะว่า อยู่ตอนที่ฝนมันกำลังจะตกพอดีไง พออยู่ตอนที่ฝนมันกำลังจะตกพอดีมันก็เลยแบบ ขายอะไรวะเนี่ย ขายหมูสะเต๊ะวะ ขายหมูสะเต๊ะวะ นะ ขายหมูสะเต๊ะวะ ปิ้งย่างไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> เว้ย เราจะไปตรงเวทีไหมเดี๋ยวจะได้ฝ่าฝนไปให้ ยังมีร่มเดี๋ยวไม่กลัวหรอก ฮะ โอ้ยคนเยอะแยะเลยอ่ะ ที่บอกแล้วคนมันก็ไม่หนีหรอก ไปใช่ไหม เดี๋ยวถ้ากูไม่สบายนะอีเจดาด้านะมึงต้องมาดูแลกูนะกูบอกก่อนนะ ไปอะไปได้นะกูไม่สบายนะอีเจ กูบอกเลยนะมึงต้องดูแลกูเลยนะ ผมไม่กลัวหรอกอยู่ใต้ฟ้ากลัวฝนเพื่อ ไม่กลัวจ้า นี่ เขาเขียนว่าอะไร ชาติกูแผ่นดินกูประเทศกูนี่ชัดเจน ชัดเจน นะ เดินอยู่กลางลมฝน เนื้อตัวหนาวสั่น ใครช่วยแบ่งห้องใจ ให้พักสักครู่ ข้างนอกมันเหน็บหนาว หาเท่านั้นเอ็นดู เปิดประตูรับหน่อย ได้ไหม ยืนอยู่เอาสวะก็บอกยืนอยู่อนุสาวรีย์ เนื้อตัวหนาวสั่น ใครช่วยแบ่งห้องใจ ให้พักสักครู่ ตรงนี้มันเหน็บหนาว อารมณ์ดีสิจะอารมณ์เสียเพื่อ อารมณ์ดีสิ ใช่ไหมจะมาอารมณ์เสียเพื่ออะไรแล้ว นะ อย่าคิดว่ามันคืออุปสรรค จริงๆแล้วมันคือความ เย็น มันคืออากาศที่เหมาะมากกับการอยู่กับคนเยอะๆทำให้เรารู้สึกไม่ร้อนนะไม่หดหู่ มีความสุข คิดแบบเนี้ยคิดแบบบวกๆถูกไหม พอคิดแบบบวกๆไม่มีลบเลยนะ แม่งบวกเลยนะกูจะบอกให้ ใช่ป่ะ ถ้าคิดว่าฝนเนี่ยมันคืออุปสรรคของการที่เราจะปกป้องความเป็นคนไทยอย่างมีศักดิ์ศรีไอ้เหี้ยอายกัมพูชาว่ะ พูดตรงอายมันว่ะ จริงๆอายมัน อายไอ้วุ้นเส้นมันพูดตรง ทำให้แม่งเห็นเลย ขนาดฝนตกขนาดเนี้ยกูยังไม่หนีเลย ฉะนั้น มึงจะทำอะไรกูมากกว่านี้กูก็ไม่สนหรอก สำหรับ มึงแล้ว มึงก็แค่เป็นไอ้จิ้งจกที่แปะตาผนังสลับกูกูไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่แล้ว อ้าวดูบรรยากาศซะไหนๆกูก็เปียกแล้วอ้าว มานะไหนๆกูก็เปียกแล้วเนี่ยเอาสิมึงแลกกัน นะ ใครมีใจส้มโยนใจส้มให้กูหน่อยสิกูสาแลกขนาดนี้แล้ว สงสารคนอย่างกูเหอะ ฉันไม่ได้ทำเพื่อตัวฉันเองฉันทำเพื่อ แผ่นดินของเราเต็มเลยจ้า แผ่นดินของเราเต็มเลยจ้า แผ่นดินของเราเต็มเลยจ้า